นั่นคุณหมอตรวจไม่นี่บ้า
ไม่สวยไง ไม่สวยไหม
แม่ช่วย
แม่ก็เป็นคุณหมอมาแม่ก็เป็นคุณหมอนะ
ล่ะ มาคุณหมอจะฉีดยาให้ค่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่คุณหมอบอกว่าว้า
เอาเลย
คุณหมอก็บอกว่าแม่สวยไหมคะ แม่
จ้ะ
คุณหมอก็บอกว่า แม่สวยไหมคะ
แม่สวยไหมคะ
เนี่ย แม่สวยไหมคะบอกไว้
แม่สวยไหมคะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่เรื่องตลกก็พี่ตีพี่เก๋ ลูกเป็นฝั่ง แล้วก็เป็น
มันอยากให้แม่เรียนตลกเรียนเพื่อฉันนี่เอง
แล้วก็เป็นเสียฝันนะ
นี่แน่นี่แน่นี่แน่อันนี้แน่ ไปหายายแอ๋วเดี๋ยวแม่พาพี่ที่ตาเล่นน้ำก่อน
มาเปลี่ยนชุดมันนี้ปะ
ไป
เปลี่ยนชุดพอแล้วครับ
แม่
จะไม่สบายครับผม ไหนคะมาได้ตอนนี้มาเลย
แม่แม่หนูจะมาตรงนี้
มานั่งกับแม่มา
มาตรงนี้
พอแล้วครับพอแล้วครับผม
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
แม่หนูจะไปขอกลาง
จะนอนกับน้ำแม่เราจะเอานอนตรงนี้ไหม เอาไหมนอนไหม
นอนเลย
มานอนในห่วงยางแม่ทำให้เอาไหม
ทำไมอ่ะ
ได้ไหมหนูกล้าไหม
ก็
โอเคโอเค
ทำไมมันน่ากลัวจัง
วันนี้น่ากลัวเหรอลูกเอาไหมเดี๋ยวแม่จับไปให้ ลองดูไหมคะ โอเคอ่ะคุยกับ FC รอเดี๋ยวแม่ไปเอาห่วงยางมาให้เอาคุยกับ FC ก่อนนะ FC เอามาสิ FC ชวนพี่น้องมาเล่นน้ำไปเร็ว
มันเล่นน้ำไม่น้องมันเล่นน้ำ
พี่น้อง เล่นน้ำกับไผ่จ้า
เล่นน้ำกับพี่
พี่ลิตา กับพี่อะไรนี่พี่อะไรนี่ พี่อะไร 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 พูดเลย
อ้าวหนูพูดไม่ออก
พี่อะไรคะ
พี่แพรว
พี่อะไร พี่แพรวสวยไหมคะ อ่ะพี่อะไรพูดดังๆพี่
พี่แพรว
โอเคน้องนาริตะ พี่แพรวสวยไหมคะ
ไห
สวยเหมือนใครคะ
หวาน
เหมือน ใคร
เจ๊ไป
เหมือนเจ๊ไฝ
ใครเป็นเจ๊ไฝคะ
ใครเป็นเจ๊ไฝคะ
พ่อ
พ่อเหรอคะ
พ่อชื่ออะไรพ่อที่จ่า พ่อชื่ออะไรนะ
ชื่อพี่อะไร
พี่
โอ้เก่งมาก
โอ๊ยเก่งมาก มาจ้า
มันเลิกอยู่ เลิกอยู่อ่ะ
ต้องเลย
น้ำ
ขึ้นแม่
นาริตานาริตานาริตา มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
แม่
จ้า
แม่จ๋า
จ้า เอาไหมขึ้นไหม ขึ้นไหมมา
แม่อุ้มไหม
อุ้ยบินเลยไม่กลัวหรอกนั่งลงป้าจับไว้นะ บ่ต้องเอาโกรธด้วยนะ
โอเค
ไม่ใช่แม่จะพานอนตรงนี้เอาออกมาใหม่ ออกมาก่อนเอาขาออกมา
ก็ต้องนอนเอาใส่ลูก
เอาไหมออกมา
ขากันได้
นี่แล้วแม่จะได้ยังตอน โอเค
โอ้เก่งมากเลย
จับดีๆนะลูกนะ ลูกเป่าอย่างเงี้ยอะไรโอเค ชอบไหมคะ ดีไหมคะ
ยังหาเฟซบุ๊กไม่เจอมันหายไปไหน
ตุ๊บป่อง ตุ๊บป่อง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 ตุ๊บ
แม่พาไปตรงนั้นหน่อย
พาไปตรงไหน
ตรงนั้นน่ะ
ตรงนั้นเหรอ กล้าไหมล่ะ
ไม่กล้า
ทำไมอ่ะ
มันลึกอะ
มันไม่ลึกหรอก
ทำไม
เอาไหมล่ะ
ก็ยังงงว่าเฟซบุ๊กมันขึ้นมาเยอะแยะ
เอาไปอยู่ตรงนั้นไหม ไปอยู่ตรงไหนตรงนั้นเหรอ
เนี่ย
ที่ตรงนู้นเลย
โอเคไปเลย โอเคนะบ๊ายบาย
แล้ววันนี้วันที่เท่าไหร่
มานอนเลย
26
โอเค
24แล้ว 25 อ๋อ25 25อยู่
จ้าป้าดูขึ้นไปอยู่ตรงนี้ไหมเดี๋ยวไม่ต้องลงไม่ต้องลง เดี๋ยวแม่เอาลอยข้างบน
ป่าก็เลยถ่ายคลิปมาตั้ง
โอ้ยป่าก็เรียกว่าไหนถ่ายคลิปนางลงนี่แหละลูกนางลง
แม่ มันไม่ได้หนูกลัว
หนูนางลงไม่ได้ หนูนางลงไม่ได้ เอาละหนูนางลงไม่ได้
มัน เจ็บตูด มันเจ็บตูดเหรอ
ดึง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  เต้นระบำเลยนะดึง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 อ่ะนะจ๊ะแต่งตัวมาดแมนหุ่นตามดาราโกแต่งตัวมาดแมนหุ่น ทำยังไงโอเค นี่ใช่ไหม แต่งตัวมาดแมนหุ่นปานดาราโกแต่งตัวมาดแมนหุ่นปานดาราโกสิบบ่หูดมาดโชว์คือคัก
มันก็จมน้ำเดี๋ยวก็มันก็ตามหนูเนี่ย
เออเป็นเจ้ากลมครับไม่หรอเนาะ
หนูก็อย่าก้มเยอะสิลูก
มึงของจริงกูของแท้มึงต้องยอมจริงกูแหละ
เราในน้ำเราจะต้องตี
นี่ ยายแหลมตอนสาว เต้นอย่างเดียว
2 วันเสร็จ
เอาเพลงอะไรอีก
เอาเสียงหัวใจมันบินได้
ตัวแฟนว่าจังได จึงลอยมาได้ทุกวัน ในยามเรานั่งข้างกัน อายบอกคนทั้งบ้านจังได้ เอางานบังหน้าแม่นบอก
แม่อย่าพูด
อะไรไม่ได้หรอ
แม่เต้นเนี่ยคือเสียงดัง
ไปขึ้นยังไงแบบ
ไม่ใช่ ต้องนึกนะ
ตรงลึกเหรอคะ
แต่แม่
อ่ะปีนขึ้นมาเลยค่ะ วันทูจีเอ้ย โอ้ยดูเลยมาขายาวผมดู ชุบโอเค
ไปค่ะ
อุ้ย ระบำในน้ำหมุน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  โอ้ยยิงเด้ โอ้ยเอาต่ำคุณเนี่ย อ่ะ เอาอีกเหรอ เต้นระบำในน้ำดีกว่าไหม
ฟ้อนฟ้อนฟ้อน
ดึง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  อะไร อ่ะ หนูเต้นระบำในน้ำทำไง นี่สิโตปะ อยากกินอะไร โตเกียวมาแล้ว โตเกียวมาแล้ว
มาแบบรุนแรงเลยนะลูกอ้าย
อยากลง
อยากลงไหมเหรอเดี๋ยวมันจะหงายหลังขวดนะ
อยากลง
มันจะหงายหลังขวดนะมัน โอ้ยนั่งลงไปกันนี่ ลงไปเลย เฮ้ยดีหลาย
เข้าถึงเลย
งงมากมันหายไปไหน
เฟซบุ๊กคุณย่าหายไปไหนไม่รู้เฟซบุ๊กเสีย
แม่หนูกินน้ำแต่หนูจะกินด้วยหมด
คุณย่าหลุด
เหรอ วันนี้ไม่ได้กินข้าวเหนียวเลยไม่มีแรงเลย
หนูมีแรงค่ะ
หนูต้องกินข้าวเหนียวนะเนี่ย
หนูกินแล้ว
โดนยังไงอะ
เพสโตของคุณย่า
FC ว่ายังไงอ่ะดูซิอ่านคอมเมนต์ FC ว่าจังดอย
FC ว่าจังได้
นี่ไง
FC ว่าจัง
คุณป้ากับคุณย่านั่งเฝ้าอยู่ค่ะ
FC ว่าจังได้
ว่าจังได้
เราวิ่งดีวิ่ง
เอามาขี่หลังแม่ไหม โอ้ยดึงส่งแม่เห็นดาบแล้วเนาะ
ไม่ได้ แม่ไปตรงเนื้อกับแม่
ไปไม่ได้หรอกไปไม่ได้หรอกไปไม่ได้หรอก ดึงดึงดึง
อยากไปตรงเนื้อ
มันจีโร่มันจีตก จมน้ำแล้ว
จะลงแล้ว
ปลาฉลามมาแล้วนะ ปลาฉลามมากัดตูดแล้วนะ อย่าแลมตอนสุสาน นั่งพักก่อน เหนื่อยไหมคะ
แม่คะ
ขา
ขอลง
ขอลงเหรอคะกระโดดกระโดดไหมกระโดดจุ๊บ
แม่
จ๋า
แม่
เสื้อแล้วเอง
Happy birthday to you. Happy birthday.